ก่อนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่เอ้าเสียงปรบมือไปไหนหมดอ่ะเออก็ปรบมือต้อนรับเขาหน่อยเอ๊
โอ้คนเยอะมากเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เต้ยคะทุกคนรักตัวเองหมดเลยอ่ะ
เขารักตัวเขาเองเหรอครับ
ฮะ ไม่ไม่เขารักน้องอ่ะเออเดี๋ยวมากอดเลยนี่แหม เอาอย่างนี้น้องเต้ย
ครับ
ทุกคนตอบคำถามได้ถูกหมดเลยว่าเต้ยชอบอะไรกีฬาแบบไหนที่เราชอบทีนี้เดี๋ยวพี่จะตัดสินห้าคนเนี่ยด้วยลีลาน้องเต้ยว่าโอเคไหมพี่ถามก่อน
อ่า
คนนี้คนนี้ล้วงกระเป๋าแล้วถอดเฮ้ยยังไม่ได้เตรียมท่าเลยเฮ้ย
ได้เลยครับ
น้องเต้ยว่าโอเคไหม
ได้เลยครับ
โอเคนะ
โอเคครับ
คือเราจะมีเพลงอยู่หนึ่งหน้าตามีความหวังเออว่าเอาแล้วจะอยากได้รูปอยากได้รูปเตรียมตัวนะ ขอ music เข้ากับบรรยากาศงานธีมงานที่สุดถ้าพร้อมแล้วขอท่าเฉพาะเอาแบบเต้ยเห็นแล้วมันปี๊ดแต่ต้องให้คนนี้ได้ที่หนึ่งอ่ะบิ๊กฉันรู้เธอ อาร์ ซี เอ บ่อยเธออย่ามาแอบอย่ามาถ้าพร้อมแล้ว music มาเลยค่ะ โอ้โห อ่ะเต็มหน่อยสามสอง บิ๊กบิ๊กเต้นไม่เป็นบิ๊กเต้นไม่เป็นบิ๊กเต้นไม่เป็นเออเออ มาอีกนิดหนึ่งเออ เต้ยเต้ยไม่โยกได้ไงเต้ยไม่โยกได้ไงเออเออ เออ บิ๊กเต้นไม่เป็นบิ๊กเต้นไม่เป็น อีกนิดเฮ้ยบิ๊กโดนบิ๊กโดนคู่แข่งแล้วเออเออ เออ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  โอ้โห เดี๋ยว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  คือคนที่เครียดเนี่ยคือคนตัดสิน บิ๊กบิ๊กนางบอกว่านางเต้นไม่เป็น นางเครียดแต่นั้น หน้าไปด้วยเต้ย
ครับ
แต่พี่ว่าเต้ยเครียดใช่ปะ
เล่นมากเลยครับ
เต้ยใครที่เต้นแล้วมันกระแทกใจน้องที่สุด
ผมว่านี่แหละครับ
บิ๊กกี้เหรอ
ครับ
เอาปรบมือให้บิ๊กกี้ได้ที่หนึ่งหน่อยเซ บิ๊ก บิ๊กเมื่อกี้บิ๊ก มันไม่ใช่ตัวบิ๊กใช่ไหม ใบเตยเข้าสิงใช่ไหม
องค์มันลง
เอางี้เอางี้สี่คนเดี๋ยวรับรางวัลปลอบใจกับเต้ยก่อนบิ๊กมาหาบิ๊กมาอยู่กับเขาก่อน
ครับ
อ่าสี่คนได้รางวัลปลอบใจอุ้ยตายแล้วกระเป๋าไฮโซมากเอาหู นั่นเต้ยอยากได้ไปอีกเห็นไหมเต้ยอยากได้ไปอีกไม่ได้ไม่ได้ต้องให้เขาคนละหนึ่งใบเอาปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านก่อนค่ะ จิกหน้าใส่กล้องไหนใส่เลยนะจ๊ะแอบกอดได้ไม่ว่าเพราะว่าเดี๋ยวเบื้องหลังพี่จะกอดเต้ยเองนะคะ อ่าคนนี้คนนี้อย่ามาทำสายตาใส่ฉันห่วงของฉันคนนี้ <laughs> บิ๊ก บิ๊กอย่ามาหอบเซเมื่อกี้เราจัดเต็มนี่ อันนี้เป็นเทพีสันติภาพของเรานะคะ และคนนี้ก็แบบมีมีไม่เอาแตะหลับนิดหน่อยเอามาเอางี้เอางี้เอางี้ บิ๊กทีนี้ละเขินทีนี้ค่อยๆเดินแบบอ้อยอิงมานี่มานี่มานี่ บิ๊กคือจริงๆแล้วเนี่ย ได้มีโอกาสเจอกับเต้ยครั้งหนึ่งเต้ยจำได้ปะ อย่าอย่าอย่าไปร้องอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งให้เขาเขาต้องเต้นไปรับเขาต้องโอเคปะเขาต้องเดี๋ยวพี่ให้เขาอยู่มุมนู้นแล้วให้เขาเต้นใบเตยมารับกับเต้ยเต้ยโอเคปะ
โอเคครับ โอเคครับเขาอยากได้ภาพนี้เลย
จริงปะ เอาล่ะบิ๊กถ้าบิ๊กไม่ใบเตยมาตรงนี้บิ๊กอดเป็นของเจ โอเคปะบิ๊กแบบฉันมีเดี๋ยวเจอกันแต่บิ๊กจะทำเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอ้าว music music โอ้ยเต้ยบอกไปสุดมงเต้ยบอกไปสุดมงอีกนิดนึงอีกนิดนึง
มันแน่น
อ้าวจัดไปเออโอ้โหเอาปรบมือเข้าจังหวะให้เธอหน่อย
ไปเดี๋ยวใจถลอก
เออเออเออ
มันแน่นออก
จ้าโอ
ต้องยกออก
น่าได้อารมณ์มากใบเตยเข้าสิงร่างนางค่ะ
เรื่องใหญ่อย่างเงี้ย ยังไงก็ยิ่งจะถลอก
เออ จะไปตีกันอีกเอาปรบมือให้บิกกี้หน่อยเอามาอยู่ตรงกลางมาอยู่ตรงกลางขอดูด้วยขอดูด้วยคนได้ปะขอดูด้วยคนได้ปะ ขอดูหน่อยสิ ขอดูหน่อยสิ อืมแล้วไปลวนลามทำไมของฉันคนนี้เอะอะเข้าหาดาราตลอดคนอะไรเขาไม่รู้เลิศมะเลิศเลิศจุงอ่ะเดี๋ยวมาดูภาพพร้อมกันหนึ่งสองสามตรงเอวว้าวอ่ะให้เขาเก็บภาพนิดนึงให้เขาเก็บภาพนิดนึงนี่หลายคนมองด้วยแววตาอิจฉาลุงนี้ใบเตยเข้าสิงก็ดีนะไม่ทันพลาดนะคะเดี๋ยวให้น้องเต้ยเซ็นให้น้องบิกกี้นิดนึงหล่อจุงคนอะไรหมูกเป็นหมูกอืมน่ารักขนาดนี้นะคะอ่ะเซ็นให้หน่อยเซ็นมาเซ็นมาเซ็นป่ะ เซ็นตรงไหนดีตรงไหนก็ได้ทำทำเหมือนคบกันมาแล้วสามวันนะตรงไหนก็ได้ก็เซ็นไปโอเคอยู่อืมหลายคนมองด้วยความอิจฉาเธออย่าวางไว้นะวางปั๊บหายเลยนะบิ๊กนะเออบิ๊กใจจดใจจ่อมากเอ๊ะเต้ยบอกเลขหรือเปล่างวดต่อไปไหมไม่ใช่ลายเซ็นนะจ๊ะอัพปรบมือให้กับบิ๊กอีกทีหนึ่งขอบคุณค่ะยินดีด้วยกลับกลับที่แล้วกลับที่แล้วพอทีให้กลับไม่กลับรู้จักกันมาก่อนไหมคะเต้ย
ครับ รู้จักครับรู้จัก
คือนางเป็นคนดิดดิ้นตลอดเวลาอย่างนี้หรือจริงเรียบร้อย
ผมไม่เคยเห็นเขาเต้นอย่างนี้เลยครับใช่ครับ
จริงวะ เออเพื่อสิ่งนี้เลยเต้ยคะวันนี้เนี่ยมาเจอแฟนคลับเนี่ยคือแก๊งนั้นเนี่ยเขามาแบบเตรียมตัวแบบฮูลาฮูปตั้งแต่มุมนี้เลยนะ
ใช่
จริงเขาแบบเฮ้ยเขาเตรียมแบบเฮ้ยเดี๋ยวเต้ยมาเอายังไงดีคนนั้นแกนนำนะพวกหัวเนี่ยอ่ะแกนนำบกไม้บกมือนะอ่า
คุณละฮุบเลยเหรอฮะ ใช่ครับ อ่า
แกนนำแกนนำเดี๋ยวเราขยับขยับมาข้างหน้านิดนึงเต้ยคะวันนี้เนี่ยนอกเหนือจากที่เรามาใกล้ชิดกับแฟนคลับแบบนี้แล้วทราบมาว่าจะมีเมนูเด็ดด้วยหรอ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ทำอะไรอ่ะ
ก็คงเป็น เราเราเป็นคือผมเป็นคนอีสาน
จังหวัดใด
จังหวัดอำนาจเจริญครับ
อืมพี่พูดได้นิดหน่อยนะแต่ฟังรู้เรื่องเออบักจอยบักจอย
อ่า ใช่ครับ ใช่แล้วผมก็ชอบกินมากเลยเมนูนี้คือมันเป็นเมนูที่ขาดไม่ได้นะครับของคนอีสานผมก็เลยเลือกที่จะทำเมนูนี้ให้ทุกคนได้กินครับ
อะไรจ๊ะ
ส้มตำครับ
ส้มตำส้มตำตำ
ตำบักหุ่งเออแมนแล้วโอ้โหได้นั่นโอ้
เฮ้ย หน้าหน้าตาอิตาลีมากข้างหน้าตำบักหุ่งจ้ะอืม พื้นฐานบ้านเดียวกันนะ
อ่า ครับ
คือก่อนเต้ยมาพี่ชอบผู้หญิงคนนี้มาก
จริงเหรอครับเขาทำอะไรครับ
ชีได้ใจชีได้รางวัลแบบไร้เงื่อนไขเพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรครับ
คือก่อนหน้านี้ที่จะเรียกเลือกคนมาตรงเนี้ยมันจะมีสติกเกอร์แปะอยู่ใต้เก้าอี้เจ๊ก็บอกไปว่าใครเจอสติกเกอร์แปะอยู่ใต้เก้าอี้แกออกมา
ครับ อ่า
เขานึกว่าเก้าอี้ฝั่งนู้นมีเขาอยู่ฝั่งนี้ด้วยการใส่นุ่งสั้นของเขาเขาไม่ได้เป็นอุปสรรคนางคานมุดใต้เก้าอี้ไปโผล่ฝั่งนู้น
โอ้โห
แล้วถามว่าเจอไหมไม่เจอ
ไม่เจอ
ถามว่าเจอไหมไม่เจอนะแต่ก่อนที่จะมาตำส้มตำอุด้านหลังนี่เลิศมากได้กินปลาร้าเป็นด้วยเหรอจ๊ะเป็นตัวไหวไหม
เป็นครับชอบเลย ก็ไหวครับ
เออนะ
โอ้
นะเขาหล่อด้วยปลาร้านะจุดนี้รู้ไว้เลยนะคะอ่าโอเคแต่ตอนนี้เนี่ยจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีผู้โชคดีก่อนนะคะเรามีผู้โชคดีห้าคนที่อยู่ๆเนี่ยเป็นผู้โชคดีเลยจับรายชื่อขึ้นมาแล้วก็ได้รับผลิตภัณฑ์คิราคิรากับพวกเรา
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตจับรายชื่อผู้โชคดีก่อนละกันเนาะให้เต้ยเป็นคนจับละกันค่ะ ใครจะได้ใครจะได้อ่ามา เรียกใครออกมาเลยนะจ๊ะ คุณเปรมฤดีเปรมพงษ์ค่ะ โอเคออกมาเลย คุณธนิษฐาหอมสุวรรณค่ะ คุณธนิษฐาคนไหนเอ่ย เพิ่งมากรี๊ดทีหลังนะคุณแม่นะ
คุณพันนีกลับดำครับ
คุณพันนีกลับดามค่ะอ้าวเชิญค่ะอีกสองรายชื่อค่ะเต้ย
คุณสรุสรุตาพลการครับ
คนไหนคะเชิญค่ะอ่ะสุดท้ายแล้วค่ะเต้ย ใครเอ่ย แกะด้วยความตั้งใจนะ
คุณพันนีธนาชีวะครับ
คนไหนคะ อ๋อชื่อเดิมเหรอคะ พันนี เดี๋ยว
มันมี
อ๋อเดี๋ยวนะคะพันคุณพันนีมีสองชื่อคุณพันนีกลับดำแล้วก็คุณพันนีธนาชีวะค่ะ
ครับ
ธนาชีวะคุณพันนีกลับดำท่านไหนเอ่ย
มีไหมครับ
มีไหมคะอ๋อพี่ใช่ไหมโอเคอู้พี่ได้รางวัลเยอะนะจ๊ะบอกเลยอ่ะห้าสาวเชิญเลยทีนี้นะคะนอกเหนือจากมีน้องเต้ยเนี่ยมาถ่ายรูปด้วยนะคะเรายังมีจะเป็นผู้บริหารของคิราคิราค่ะเป็นผู้มอบรางวัลนะคะให้กับทั้งห้าท่านผู้โชคดีค่ะโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณฉัตรธิยานววัฒนทรัพย์ค่ะขอเสียงปรบมือต้อนรับค่ะ
ครับ
อ่าเดี๋ยวให้น้องเต้ยถ่ายภาพร่วมนะคะทีละหนึ่งท่าน อ่ามองสวยงาม ผู้บริหารก็สวยนะคะตอนแรกนึกว่าดาราช่องสามในจุดนี้นะคะอ่า อ่าเดี๋ยวเราสลับที่กันนิดนึงนะคะใครรับแล้วนะคะโอเค และยังไม่หมดเท่านี้นะจะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยใครที่มาร่วมกิจกรรมนะคะแบบโชคดีมากๆเลยทีเดียวนะคะนอกเหนือจากได้ของรางวัลได้ร่วมกิจกรรมใกล้ชิดกับน้องเต้ยแล้วนะคะบอกเลยว่าอาหารมื้อเที่ยงนี้แซ่บเวอร์แน่นอนนะคะเต็มอิ่มเลยกับแฟนคลับนะคะ นี่ทำเขินแอบเขินแอบเขินไม่ได้เขินคนให้นะเขินคนข้างๆนะคะ ยินดีด้วยนะคะอยู่ๆก็ได้รางวัลและท่านสุดท้ายท่านสุดท้าย <laughs> มีแอบแซวกันนิดหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอเสียงปรบมือให้กับคุณฉัตรธิยาด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ นี่เธอมีที่เก็บไมค์ส่วนตัวด้วยเหรอจ๊ะพระเอกของเรา แอบ
ใช่ครับ
แอบเก็บไมค์ส่วนตัวด้วยนะเอาอย่างนี้ดีกว่าวันนี้เนี่ย เดี๋ยวถ้ามาตำคนเดียวมันจะไม่สนุก
ครับ
พี่จะหาผู้โชคดีสักสามคนมาตำส้มตำกับเต้ย
ดีเลยครับ
ปกติตำเองเคยตำไหมคะ
เคยครับเคยในรายการสามแซ่บครับ
อ่าอ่ะมาท่านที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะ เราเลือกแล้วว่าคุณเป็นผู้โชคดีจะได้มาตำส้มตำแบบใกล้ชิดกับคุณเต้ยนะคะ
ครับ
ได้แก่คนที่ลงทะเบียนหมายเลขห้าค่ะ หมายเลขห้าอยู่ไหนเอ่ย เชิญค่ะ และคนที่ลงทะเบียนเป็นหมายเลขเจ็ดคุณประสิทธิ์ค่ะ อยู่ไหนคะ เชิญค่ะ รู้จักกันไหมเต้ย
รู้จักครับรู้จัก
รู้จักเหรอพี่ประสิทธิ์เหรออ่าต่อมาลำดับต่อไปคนที่ลงทะเบียนเป็นคนที่เก้าค่ะ คุณเปรมิกา เชิญค่ะ นี่คุณเปรมิกาบอกรู้เรื่องเลยวันนี้ฉันเซ็ตผมมาเพื่อสิ่งนี้นะคะ มาแล้วนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเต้ยคะ เราจะเริ่มตำกันยังไงดี
ครับ
คิด
ตามตามหลักสูตรอินเตอร์เลย